คิสซิคิสซิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิกา โรบัสต้า อะไรดีนะมอคค่าสปริตยาผิดนานหรือปา คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิกา โรบัสต้า อะไรดีนะมอคค่าสปริตยาผิดนานหรือปาท่องโก๋ปาโต
สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวก่อนแพ็คส่งครับ เป็นชุดฟังในบ้านดอกเดียวครับ สิบสองนิ้ว หนึ่งร้อยแปดสิบสามก้อนนะครับ ก็กลาง หกนิ้วเฟสปลั๊ก นะครับผม ไว้สามห้าครับ แล้วก็แหลมจานสี่นิ้วนะครับ เป็นชุดตู้อะคริลิกครับผม แล้วก็มีปีเจ็ดแบนนะครับ แล้วก็ตัวรับบลูทูธ สวิตช์ไฟปิดเปิด แล้วก็สวิตช์เครื่องเครื่องเล่น ตอนนี้ลูกค้าเพิ่ม ตัวต่อเล่นข้างนอกนะครับผม เป็นสัญญาณ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผม แล้วก็ ติดตั้งไฟนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เพิ่มฝาครอบมา ตอนนี้ลูกค้าสั่งทำเป็นยุคชุดยุคแยกนะครับผม จะเป็นกลางตู้หนึ่งแล้วก็ซับตู้หนึ่งทับกันนะครับ ด้านข้าง ด้านข้างก็จะมีที่ล็อกให้นะครับผม ตัวนี้เป็นงานหุ้มหนังนะครับ นี่ก็เป็นฝาปิดบนนะครับ ไว้ service ของด้านใน ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีพัดลมให้สองตัว มีพัดลมฝั่งนี้ดูดออกมานะครับ ฝั่งนี้ดูดเข้าไป แล้วก็ขั้วต่อครับ เห็นหรือเปล่า ขั้วต่อแบตเตอรี่ครับผม ก็จะเป็นหัวขันแล้ว ขันแล้วก็ทำหางปลาใส่เข้านะครับ แดงคือบวกดำคือลบ ส่วนสวิตช์ปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟก็ทำเป็นหัวปลั๊กนะครับ เสียบ ง่ายๆนะครับผม ตัวนี้จะมี switching เอาไว้ข้างในให้ในตัวนะครับ แล้วก็ speakon นะครับ ก็เป็นสาย speakon ออกมา ตัวนี้จะเป็นต่อ sub เพิ่มได้อีกลูกหนึ่งนะครับผม แล้วก็เสียงกลาง ได้อีกชุดหนึ่งนะครับผม ก็ทำไปแล้วนะครับ sub คู่กลางหนึ่งนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นชุด power สองตัวนะครับ power ขับ sub หนึ่งตัวขับกลางหนึ่งตัวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เสียงนะครับผม อ่า มา test เสียงกันเลยนะครับ อาจจะ test ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ลิขสิทธิ์เสียงค่อนข้างเยอะนะครับผม ใช้โทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ เชื่อมบลูทูธไว้แล้วนะครับ เปิดเหมือนเดิมนะผม ตัวนี้เป็นเฟสนะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น volume เสียงกลาง เห็นหรือเปล่า อ่า ตัวนี้เป็น volume เสียงกลางนะครับ ตัวนี้เป็น volume sub นะครับ เอาง่ายๆแบบบ้านๆนะครับ สองปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้ข้าง volume sub จะเป็นปรับแข็งอ่อนของเสียงเบสนะครับ เสียง sub แล้วก็ปุ่มพวกนี้นะครับ จะเป็นการปรับ ความถี่ของเสียงกลางนะครับผม ชอบทุ้มชอบแหลมยังไงของเสียงก็ ปรับได้ แต่ว่าส่วนมากก็จะตั้งเกณฑ์เกณฑ์ประมาณนี้ให้นะครับ ก็จะมีรีโมทตัวบลูทูธไปให้นะครับ ไว้ปรับเสียงหรือปรับเล่นที่นี่ได้นะครับ บลูทูธตัวนี้ก็ได้ทั้ง ยู เอส บี เอส ดี card เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็วิทยุนะครับผม นี่ก็จะมีบอกโวลต์นะครับ บอกโวลต์บอก เสียงก็เวลาปรับเล่นก็ให้ฟังเสียงกลางก่อน
แต่ใครแต่เข้า
แล้วก็เร่งกลางเร่ง sub ที่หลังนะครับผม ก็ฟังกลางก่อน
อ่อนแต่นำเขา
อันนี้เปิดประมาณเก้าโมงสิบโมงนะครับ
ลืมทุกเรื่องที่ผ่านที่ทำให้ใจมันปวดร้าว จนมาพ่อเจ้าคนไข้เจ้าผู้งามไว้ปานแต่อายขอแนมในจักว่าซอยจุกใจที่เพพังลาพนางคนไข้ สิเป็นไปได้บ่คันอายสิขอไปเคียงกายคันเจ้าบ่มีไผ คันได้นางมาเคียงข้างสิขอนางไปจนแก่โปรดรับใจเอาไว้แน่ให้เจ้า
อ่ามาลอง test เสียง sub ดูนะครับ เดี๋ยวรีไปก่อน รีไปช่วง sub เปิดมากไม่ได้นะครับ ลิขสิทธิ์เยอะ
คนงา
อันนี้เริ่มมีเบสครับ
ม
ลองฟังเบสแต่เบสนะครับ จะเปิดเก้าโมงเท่ากันนะครับ
พอจะได้ย่างกายไปสุดอายเจ้า ก็หลงมัวเมา
ระยะ ถ้าระยะ สี่ห้า เมตรก็ประมาณสิบโมงนะครับ
นอกจากสิจับตาจ้องยันทั้งน้องสิเปิดนายเจ้าผู้แก่ไปลายโอ้
กำลังดีเลย
เจ้าผู้งามไว้ปานแต่อายขอแนมในจักว่าซอยชุบใจที่เพพังลาพนางคนไข้ สิเป็นไปได้บ่คันอายสิขอไปเคียงกายคันเจ้าบ่มีไผ คันได้นางมาเคียงข้าง อักนางไปจนแก่โปรดรับใจเอาไว้แน่สิดูแล
ตัวนี้นะครับผมในกรณีที่เราไม่อยากยก sub ไปนะครับ เรายกแต่ตู้กลางไปก็ได้นะครับผม ก็ถอดแล้วก็ฟังได้เลยนะครับ ถอด
ใจ
ถอดง่ายครับ ถอดนี้แล้วก็ยกชุดนี้ออกไปเลย ด้านข้างก็แค่เป็นกิ๊บล็อกนะครับปลดกิ๊บล็อก แล้วก็ยกตู้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ปกติจะทำเป็นหูยกให้นะครับแต่ลูกค้าสั่งไม่ทำนะครับ เรียบๆไปเลย แต่ตาก็ปิดไฟได้ พอดีฟังนะครับผมชุดนี้ อาจจะเกินฟังสำหรับลูกค้าบางท่านก็ได้นะครับ ก็ดังเอาเรื่องอยู่นะครับผม สำหรับใครที่พื้นที่น้อยๆนะครับอยากเล่นดังประมาณสิบนิ้วคู่ก็เล่นสิบสองนิ้วดอกเดียวได้ครับ ดังสูสีกันนะครับผม ชุดนี้นะครับจบกับลูกค้าที่ หมื่นสองนะครับผม หมื่นสองยังไม่รวมจัดส่งนะครับ ตอนนี้คิดค่าจัดส่งเข้าไปสามร้อยห้าสิบนะครับแต่ก็น่าจะโดนประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ถ้าเกินจากนั้นก็ขอให้ลูกค้านะครับ วันนี้ก็เอาชุดนี้มารีวิวก่อนแพ็คส่งครับผม วันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
I let it fall, my heart. He joined the cause, fighting the war somewhere far away. Promised me he'd return the sound of a candle burn.
อันนี้เป็นสวิตช์ไฟนะครับ
บ่ลอยตำห้อยท่านพุทธองค์
อันนี้เป็นสวิตช์เครื่องเล่น วัดโวลต์อันนี้ลูกค้าแจ้งเพิ่มนะครับให้ใส่ต่อเล่นข้างนอกนะครับผม
ห่วงพ่อแม่ก็เลยคิดอวยโค งอวยโค้งมาสร้างวัดเจดีย์พระธาตุศรีสารคามอยู่วัด
ก็ หกนิ้วเฟสปลั๊กครับ ซับสิบสองนิ้วร้อยแปดสิบสามก้อนครับ งานหุ้มหนังครับ เป็นตู้ยกแยกครับ แยกกลางแยกซับได้ ข้างหลังก็จะเป็นพัดลมดูดตัวหนึ่งเป่าตัวหนึ่งครับ อันนี้ต่อซับได้อีกลูกนึง แล้วก็กลางได้อีกชุดหนึ่งครับ เป็นชุดสเปคคอนทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็ต่อกับแบตเตอรี่ครับผม ก็ขั้วแดงแดงขั้วบวกดำขั้วลบนะครับ แล้วก็เป็นปลั๊กนะครับ สายปลั๊กเนี่ยสามารถถอดออกได้ครับ จะมีเบ้าปลั๊กนะครับผม โอเคครับผม
บูชากันสุดซอย ไปปฏิบัติธรรมแถวเมืองป่าป่า มีผู้หญิงสวยมา เอาทองคำมาหลอกล่อ มาบอกให้ศึกผีหรือคนมายืนรอ มาบอกให้ศึกผี